สงสัยกันไหมคะว่าทำไม KFC เลิกขายบางเมนูกันไปดื้อๆวันนี้ทางไทยแฟรนไชส์มีคำตอบค่ะ KFC แฟรนไชส์ไก่ทอดชื่อดังในสหรัฐอเมริกา มีสาขามากกว่า สองหมื่นแปดพัน แห่งใน หนึ่งร้อยสิบแปด ประเทศทั่วโลก ชอบออกเมนูใหม่ๆอยู่บ่อยครั้ง แต่หลังๆพบว่าเมนูเหล่านั้นขายได้ไม่นานก็ถูกยกเลิกไป และในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบสาม ร้าน KFC ในสหรัฐอเมริกาก็ยกเลิกถึง ห้า เมนู มีอะไรบ้างเดี๋ยวมาดูกันค่ะ หนึ่ง ปีกไก่ทอดเคนตักกี้ สอง ไก่ป๊อปคอร์น สาม ซอสเผ็ดแนชวิลล์ สี่ น้ำมะนาวสตรอเบอรี่ และ ห้า คุกกี้ช็อกโกแลตชิพส่วนในไทยก็มีเมนูที่ทำเอาแฟนๆไก่ทอดคิดถึงหลายอย่างอยู่เหมือนกัน เช่น ข้าวเขียวหวานไก่กรอบ ข้าวยำไก่ซีส ทวิตเตอร์ชีสหนึบ กุ้งอบวุ้นเส้น stick ส่วนสาเหตุที่ทำให้ทาง KFC มีการปรับเปลี่ยนเมนูอยู่บ่อยครั้งนั่นคือไม่ต้องการให้มีเมนูมากเกินไป อยากให้ลูกค้าตัดสินใจซื้อได้ง่ายขึ้น และเพิ่มความรวดเร็วในการบริการลูกค้า หลังจากเลิกขายบางเมนูร้าน KFC แบบ Drive Thru บางแห่งในสหรัฐอเมริกาให้บริการลูกค้าเร็วขึ้นถึง สิบเอ็ด วินาที จากเดิมต้องรอถึง หกสิบสาม วินาทีสำหรับแฟนๆ KFC ในเมืองไทยมีความคิดเห็นกันอย่างไรสามารถคอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนกันได้นะคะ